ทักทายสบายดีครับ มื้อนี้ก็ <laughs> มาพ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อ มื้อนี้ฝนตก จักสิหนาว จักสิฮ้อน จักสิตก เอ้า มื้อนี้โทรไปเบิ่งเลข ยามเลขเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด เบิ่งเพิ่นสิรับบ่
จ้า
เออ ว่าจั่งใดงวดนี้
แต่ว่าข้อยอัน มีห้า
โอ้ มีห้าบ่
เออ มีห้า มีหก
มีห้า มีหก
อัน เออ ข้อยสิซื้อ 52
เออ
12
เออ
หลักหน่วยน่ะ สองติด
หลักหน่วยอะ เอาสองติดแม่นบ่
เออ เอาสองติดไว้
เออ เออ
เอาหยังใส่ก็ได้ เอาสองติดเป็นหลักหน่วยน่ะ
เออ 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 เออ
หลักสิบนี่อาจจะห้า จะหก หรือจะเก้า
เออ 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 เออ
1 5 6 9 นี่ล่ะ
เออ
ตัวนี้ล่ะ ใส่จับใส่เบิ่ง
เออ เออ
แต่ว่าแม่นหลักหน่วยนี่ว่ามันสอง
เออ เออ
ว่ามันสองก็ เฮาก็จับเอาเนาะ 21 12 ไปจังซี่นะ นั่นนี่
เออ เออ เออ
เออ ประมาณนี้ล่ะ
โอ้ย งวดที่แล้วเนาะ หงายหลังเลยว่ะ โอ้ย โอ้ย
ว่าเอา เอาแต่ 16 19 18 ก็เอาเด้ 81 ก็เอาเด้
เออ
61 91 81 ว่าเอาแต่
โอ้ย อันตัวอื่นมันซื้อบ่ได้เลยแม่นบ่
เออ มันซื้อบ่ได้
มันซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้
บัดนี้ก็ฟาดบัก ได้บัก 61 61 กับ 64
ได้เครื่องเดียวคือเก่า
บ่เอา จังว่าบ่เอาก็เลยจัดมาใส่ 61 เบิดเลยบัดนี้
เออ
โอ้ย ออกมา 71 เลย โอ้ย เนาะ แต้มเดียวซั่นดอก
บ่ว่าดอก คันบ่ว่าออกก็ออกไกล ออกไกลๆ เฮาก็ไคแน่เนาะ
เออ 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 เออ
อันนั้นบ่มัก 71 หั่น
เออ เออ
81 ว่าซั่น มัก 61 มักหลาย
เออ
แต่ว่าวันนี้ก็ฟังเบิ่งหั่นล่ะ เฮาก็
เออ
สมมุติว่า โอ้ย เจ้าบ่ถืกเที่ยเดียวนี่ก็อยากจมหลายซั่น
เออ
ถืกตัวตัดออกเพิ่นว่า บ่ปากแต่ว่าเจ้าของก็บ่ปาก เออ วันนี้หันมักห้าแน่ อันนี้มักห้าหลายหลาย
เออ
มักห้า มักหนึ่ง มักส องไปซะแหละ
เออ 51 52 บ่
เออ 91 92 61 62 65 มันโลด
เออ เออ
จังซั่นล่ะ แต่ 89 ก็ติดไว้นี่เด้อ
บ่แม่นสิอั้นบ่เนาะ 89 บัดนี้เนาะ
เออ นั่นแหละล่ะ 89 นี่ ซื้อบ่ได้ดอก แต่ว่าอันซื้อหม่องซื้อได้ได้หวา อันซื้อบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
เออ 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 เออ
มันคิดเป็นตะแนงอยู่ แต่ว่ากับบ่นั่นดอก แต่ว่า 5 นี่ จังได๋ก็ต้องมา ว่า
5 นี่เนาะ
5 นี่มา
เออ
แล้วสิเอาใส่ตัวใดก็นั่นแหละ
54 ซะวะฮะ
52 55 52 นี่ล่ะ
เออ เออ เอา เดี๋ยวจังใด๋ <laughs> ค่อยว่ากันเด้อ
เออ มื้อนั้นก็โทรบอกนี่นะ คันใดมันไปทางไหนน่ะ
เออ บ่ถืกก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามักเล่น ครับ ครับ ฮัลโหล
จ้า
เอา พ่อหนอม พ่อหนอมอ่ะ
จ้า เพิ่นขับรถอยู่
โอ้ เพิ่นขับรถอยู่บ่
จ้า
อันไปไสนี่
กลับบ้านจ้ะ
โอ้ เดี๋ยว ฮอดไสแล้ว ใกล้ฮอดบ้านยัง
ถึงบ้านจะให้ประตูกลับเด้อ
ครับ เป็นแล้วพ่องวดนี่ ฮะ 74 75 บ่ เอา มันก็มีอยู่หั่นล่ะ อยากได้ของเจ้านี่ล่ะ <laughs> อะ มันมีกาว่าสิเก้าหยัง เออ โอ้ เลขล่างนะ เลขบนละ 7 บนละ 7 ว่าดิ 74 บ่ เออ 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 74 75 โอ้ 72 เออ เออ โอ้ย งวดเมื่อกี้นี่แหละ โอ้ยเนาะ โอ้ย ไปไกลแน่ก็บ่ไปเนาะ 61 อะไรไป บัดเป็น 71 โอ้ย 61 บักหลายเลย 61 น่ะ เพราะว่าตัวอื่นมันอั้นเบิดแล้วเด้ อั้นเบิดแล้วก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่ล่ะ ก็เลยมาลงบัก 61 เลย โอ้ย ออกมาเป็น 71 โอ้ย ตานี่ 74 75 เนาะ ล่าง 91 91 95 97 เออ เอา ส่ำนี่ล่ะ มาแต่ไสนี่ เออ เอาโลด <laughs> เออ เอามันจังๆ จักงวดนะนะ ให้หลานได้ตึ้มจักงวดนะนะ <laughs> มันโพดแท้ เออ แม่นแล้ว แต่ของเจ้ามันถืกอยู่ แต่ว่าถืกตัวเดียว มันเปลืองเงินหลายโพด คันเล่นตัวเดียวมันถืกแม่นบ่ล่ะ เออ มันหักเปลืองเงินหลายโพดนี่ล่ะ ถืกสองตัวยังไคเด้ สามตัวยังหักแล้ว <laughs> เออ ครับ ครับ เออ ครับผม ครับผม
อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยหน้าอำเภอว่าซั่น งวดที่แล้วเขาเจ้าได้อยู่ งวดนี้เขาเจ้าว่าเห็น 75 กับ 32 ว่าซั่น เอา สำหรับคลิปนี้พ่อตู้นิดก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ งวดหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ <laughs> ให้พ่อตู้นิดเด้อ ขอบคุณครับ ขอให้รวยๆ มั่นๆ เฮงๆ ทุกคนทุกคนนะครับ